โอ้ ทางกลับบ้านสุดเซอร์ไพรส์อะไรคะเนี่ย ฮัลโหล พู้นน่ะ กินข้าวกินน้ำยัง พู้นน่ะ โอ้ บ่คิดฮอดบ่ คิดฮอดบ่ มา มากินข้าวซะมา พู้นน่ะ มา มา ก่อนที่จะหาเห็ดเลี้ยงหมาก่อนเนาะ ไปไหนก็เจอ สงสัยเพิ่นหิว มา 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 แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ตั้ง เฮ้ยเอ้ย กินอีหลีได้ เทให้เด้อ เทให้ มาแต่เฮ็ดบุญนะคะ อ้าว อันนี้ก็บ่มีบาดนี่ มาแล้ว อ่ะ เทนี่นะ อ่ะ กินเลย กินเด้อ บ่แม่นบ่กินเด้อ ใส่เนี่ย ในห้องนี่ โอ้ย เอาเนี่ย กินอีหลีบ่ อ่ะ ในห้อง มาในห้องก่อน ว้า มา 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 เร็ว มาเนี่ย ไอ้ตำแต้มนั่น มาเร็ว อันนี้ อ่ะ กิน กินเด้อ วางไว้สามจุดแล้วนี่ เย้ย พู้นน่ะ กินเลย เออ อันทางนี้ได้กินอยู่บ่ เจอกลางป่า ค่อยก็จอดกลางป่า อันนี้น้ำเด้อกองนี่เด้อ อย่าลืมกิน เข้าป่าหาเห็ดก่อน <coughs> กิน กิน พู้นน่ะ กองอีกสองกองพู้นน่ะ พู้นน่ะ ใส่เห็ดนี่ดิ ก็มีแต่ขวดเอ็มร้อยพู้น อ้า ยุงกัด นั่นแหละกัดเลยยุงนี่ก็ได้ อ่ะ ฮะ ว่านจักจั่น ไปจะได้ว่านจักจั่น มาเจอแม่แชมป์นะคะ พาทำนะคะ ยูทูบเบอร์ ขุดดอกกระเจียวงามๆ ไป มาได้ยังเนี่ย
ดอกกระเจียวบ่ นี่มาดามคนสวย
มาเจอกันอีกแล้ว พะโอ้ย ยูทูบเบอร์ข่อย พายตะกร้าสันว้าย มายูทูบเบอร์พี่น้องจ๋า
พายตะกร้า ไม่ได้อะไรหรอก ได้เห็ดดินสามดอก
ฮะ ได้เห็ดดินสามดอก โอ้
แค่นั้นแหละ มาหาว่านจักจั่น
เคยได้อยู่ ว่านจักจั่น
แม่น
โอ้ เจอว่านจักจั่น
มันไม่ได้นี่
เป็นยังไงว่านจักจั่น
มันก็เป็นคือโตจักจั่น ฮะ แต่มันอยู่ใต้ดิน
มันเป็นว่านใช่ไหม
แม่น
เอาไปแค่ยัง
เอาไปเรียกทรัพย์
โอ้ ไปเรียกทรัพย์ บ่ อยากได้คือกันแสนนี่อยู่บ่
หาไม่เจอ
อ๋อ เขา
หายาก
หายากเหรอ ที่ได้ล่ะ โตเป็นที่ใดว่านนี่บัดนี้ ฮัลโหล กินเบิดแล้วบ่เทนั่นเมื่อกี้นั่น พู้นน่ะ คิดฮอด ดีใจหลาย คนไหนอีกตัวหนึ่ง
ดีใจ
ดีใจหลาย กินอาหารเม็ดไปแล้ว
เห็นมาดามมา โอ้ย
โอ้ย ฝนบ่ตกแหม
ฝนไม่ตก เห็ดก็ไม่ออก
ฝนไม่ตก เห็ดก็ไม่ออก
เห็ดก็ไม่ได้จักดอก
โอ้ย มันบ่ตกก็หาเห็ดยากอยู่ พุ้นน่ะ
เลาะเบิ่งหว่านเพิ่น
ให้ย่างข้างผู้เดียวอยู่นี่เขาว่าโจรเด้อน่ะ โจรป่า <laughs> ออกจากป่ามานะ <laughs> บ่มี เอ้ย บ่ได้เด้ ยูทูบเขาห้ามกด ห้ามของนั่นเลย
ของมีคม
อือฮึ ฮัลโหล เป็นจังได๋
เดี๋ยว เดี๋ยว
อือหือ
ยุงหลาย
ปอ เพิ่นฮ้อน เพิ่นจุ่มอยู่ในนี่บาดนี้ บ่มีเนาะ
บ่มีจักดอกจัก
อ้าว ปกติเห็นแม่นบ่ล่ะ
แม่น มาหาเห็ดตัวนั้นเห็นตั้งหลาย บัดนี้บ่
เอ้า ย่านฝนบ่ตกบ่ เพิ่นจะบ่ออก เป็นจังได๋หว่านเดี๋ยวนี้ ส่วนนี้เขาหยังนี่ ดอกกระเจียวบ่
อยากเบิ่งบ่ อยากได้บ่ฮะ
บ่ บ่อยากได้ดอก อยากเห็น
เอาไปนี่ เอาไปให้
อุ้ย ถ้ามันเรื่องจริงเขาก็รวยทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว คือเก่าจังซี่น่ะ
แม่น มันเป็นค่านิยมเนาะ
บ่ เป็นค่านิยม
ดีต่อใจ
ป้า ดีต่อใจว่าซั่น
แต่คนแขนนี่ยังพระซั่น
เออ ก็แขวนในเสื้อล่ะ แขวนเป็นพิธี <laughs> เว้าอีกก็ถึกอีกบัดเนี่ย โอ้ ป่าไม้คักเด้แถวนี้ ตอนนั้นก็คือไฟไหม้จนว่าเบิดนะ เดี๋ยวนี้ขึ้นมาใหม่อีกแล้ว สาธุบัดนี้ เนาะ อือหือ ใส่ดอกเห็ด นั่นเหรอ เออ นี่ไงเห็ดหนึ่งดอกว่าซั่น ไอ้แต้ม เอาอยู่บ่
เออ
โอ้โห เห็ด มันบ่ค่อยอัน
แต่ว่ามาดามได้อยู่
ปะโถ มาว่าซั่น สิเฮ็ดหยังกินละได้ดอกหนึ่งน่ะ แกงบ่ มีเครื่องนะ <laughs> แต่งเครื่องว่าซั่น แต่งไปมาเหลือแต่วิญญาณไปแล้ว พี่น้องเอ้ย ได้หนึ่งดอก เอ้า นั่นนี่ก็ได้อยู่ เห็ดดินเจ้านี่เห็นบ่ เออ เห็ดดินเพิ่นก็ได้ อนาถาเอาเห็ดดินก็ได้พี่น้องเอ้ย อือหือ
นี่แหละ เวลามันบ่มีอะ
แม่นอยู่ เดี๋ยวลองเบิ่ง จักก็มีอยู่แถวนี้บ่จัก แต่เห็ดเผาะนี่บ่คือนะ เพราะว่าฝนบ่ตก
มันบ่เห็นดอก มันแก่แล้วก็มี
ฮะ
ต้องรอมันออกใหม่ ฝนตกใหม่พุ้นแหละ
มันบ่เห็นเนาะ จักมื้อใดฝนสิตกอีก ทิ้งช่วงประมาณ 2 อาทิตย์กว่าๆ แล้วเด้เนาะ คือ 2 อาทิตย์เลย
ยังเมื่อวานนี่ตกหน่อยเดียวนะ ตก
เออ บ่ แถวกุสุมาลย์บ่ตกเมื่อวานนี่ ตกแถวนี้เห็นอยู่ เห็นดำๆ อยู่
เออ มันตกอยู่นี่แหละ
ดินซุ่มซื่อๆ ไหม ดินซุ่มเพื่อที่จะให้
5 นาที มันตก
เพื่อจะให้อันต้นไม้มันใบหญ้ามันเขียวซื่อดอก เห็ดบ่ออก หายไปเนาะ สิได้อะ ข่อยก็พยายามหาอยู่ เขาเอิ้นว่านอีหยังวะ ส้มกบก็บ่มีฮะ
อีหยังเกาะ
อันแนวกินน่ะนะ บ่ฮู้จักคือกัน ใบใหญ่ๆ กินกับลาบนะ
ส้มกบ
บ่เห็นว่ะ มีแต่ว่านนั่นนี่โน่นแหละบัดนี้ เบิ่งธรรมชาติแล้วเนาะ ต้นกงงามค่ะ หลาย ต้นกงนะ เนี่ย สิพาไปเบิ่งต้นกงอยู่หน่อย โอ้ เขียวขจีเบิดละบาดนี่ นี่ต้นหมากตุ้มเตงนะคะ ใหญ่ขึ้นมานี้ เอาลูกเพิ่นนะ เอาลูกตุ้มเตงนะ ถ้าเป็นต้นใหญ่ๆนะ ก็คือว่าเอามาซักผ้านะคะ สมัยก่อน เออ ยามเฮาบ่มีแต่ก่อนก็เอาหมากตุ้มเตงแหละ มักแต่แบบว่าธรรมชาติเนาะ สวยงาม แต่ว่าเขาก็ตัดไปหลายแล้ว ตัดต้นไม้ เพราะว่าเขาไปเฮ็ดถ่าน
เจ้ามาแต่ไสนี่
มาแต่วัด สาขา มาแต่ว่า โอ้ ผู้ใดนั่น มา มาหาเห็ด ก่อน อันนี้หาหยังนี่ น้องหมา
หาหยัง
บ่เห็นเนาะยายเนาะ เห็นแต่ธรรมชาตินี่แหละ เห็นอะไร ก็เบิ่งคนอยู่ในทาง ปกติหอยเตื้อยหอยหยังนี่ อุ้ย หลาย สมุนี่หายาก บ่มีจ้อย ปะโถ
ป่าแล้วมันก็ไม่มีแล้วอะไร
โอ้ เนาะ คนผ่านไปผ่านมา เฮ็ดไร่เฮ็ดนา คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพธิ์เด้อค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ ติชมก็ได้ สวัสดีค่ะ ผู้ติดตามสามตัวฮะ ปกติหลายกว่านี้ไปใส่นี้